ຊື່น้อยเด้อน้อยนิภาพร
ชื่อแท้และชื่อนิภาพรเนาะ
อายุ แม่นแล้วอายุ21ปีกำลังจะ22ปีนี้
เกี่ยมข้าวสองเนาะ
แม่
หมอว่าน่ะดัดนี้สิได้ผัวไว้บ่ผัวซะ
จังวะบ่มีคนเอา
ผักบงพี่น้องเลย ครับมองกันพดพักเนาะ ฟ้าลมแห้งกันแน่เนาะบ่สุกจนสั้น <laughs> ไปเรียกว่า ตึด เย็นมุกป่าเนาะ เย็นมุกป่ากินข้าวแรง สบายดีมาพบกับบ่าวสุขสันต์Travel เนาะพี่น้องเนาะใน คลิปนี้ก็คือบ่าวสุขจะพามาเบิ่งเนาะ สาวน้อยผู้หนึ่งพี่น้องสาวน้อย <laughs> สาวน้อยหรือว่าสาวนิภาพรนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะสาวน้อยกะเปลี่ยนนั้นลูกอ้ายลูกน้องของบ่าวสุขพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่ช่วงแลงๆตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สาวน้อยเนาะเพราะว่าชื่อเพิ่นแท้ก็ชื่อน้อยพี่น้องแต่ว่าชื่อแท้ละชื่อนิภาพรเนาะแต่ว่าชื่อลิ้นเพิ่นเอิ้นแต่น้อยๆเอาไปเบิ่งว่าเพิ่น กำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะพี่น้อง น้อย น้อย อ่ะไปไหนเลย เมื่อกี้เห็นใครกัน เออสบายดีนะ
ไปห้องน้
น้อย เมื่อกี้เห็นหัวไป เมื่อกี้เห็นหัวน้อยโพกไปห้องน้ำเลยเนาะ เห็นมุกป่าเนาะ เห็นมุกป่ากินข้าวแรง เด้พี่น้อง <laughs> นี่สาวน้อย
หน้าหน้าโคตรตุยเลยสิ
อันหาไปเรียกมาละน้อย
แม่นไปเวียกมาแล้วหากะเลิกวาง 5 โมง
เออ
กี่แม่ กี่บ่น้ำเย็น
กี่บ่ทันมาเนาะ
แม่นแล้ว
เอาช่วงแรกนี่เฮ็ดอะไรอยู่เฮือนนี่
บ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกเงิน
เรียกเฮือนละได้กวาดเฮือนอยู่ <laughs> กวาดอยู่เนาะ
ไปไอ้ไปหดผักนะ
เป็นคนพักเนาะช่วงแรงๆ
ไป
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮือน <laughs> มันเนี่ยบ่อยู่อ่ะ
เฮ็ดเวียก เด้
เนี่ยก็อยู่นี่ สาวน้อยเนาะสาวน้อย แม่นว่าน้อยแนะนำตัวได้ด้วยน้อยชื่ออะไรนี่ ชื่อน้อยเนาะ
ชื่อน้อยเด้อน้อยนิภาพร
ชื่อแท้และชื่อนิภาพรเนาะ
อายุ แม่นแล้วอายุ21ปีกำลังจะ22ปีนี้
เกี่ยมข้าวสองเนาะ
แม่น
นิภาพรว่ะนิภาพรว่ะ
นิภาพร
นิภาพรนะ พี่น้อง
แม่นแล้ว
ตอนนี้กำลังเข้า22เนาะ
แม่แหละ
กำลังเข้า22ปีแล้วพี่น้อง
กบเลย
เดี๋ยวนี้เฮ็ดเวียกแล้ววะ
แม่นเฮ็ดเวียกแล้วเป็นบัญชีอยู่บริษัทมินเติม
อยู่บริษัทมิ่งเติมเนาะ
แม่น
เป็นบัญชีเนาะบริษัทไว้ให้กระถามเพิ่นเลยบริษัทมิ่งเติมนี่เพิ่นเฮ็ดนี่เกี่ยวกับหยังสินค้าวะ
ยาสูบ
นำเข้ายาสูบอย่างต่างๆผลิตเนาะ
ผลิต ผลิตแล้วก็ส่งออก
แล้วก็ปลูกยาปลูกหยังเนาะ
บ่ได้ปลูกมีแต่แบบ
บ่อยู่
เขาเจ้านำเข้าวัตถุดิบมาจากเวียดแล้วมีแต่ผลิตอย่างเดียวเลย
มันผลิตอยู่ลาว
แล้วก็ส่งออก
สาวน้อยก็คือเป็น สาวลาวเนาะแต่ว่าเรียนจบอยู่เวียดนามเนาะว่าถ้ากันน้อยกันบ่ฮู้ซ้ำตุดเรียนจบสายหยังละก็
ไอที
สายไอทีเนาะ ถามได้ว่านี้ได้เงินเดือนสูงบ่นี้ได้เท่าใด
ก็ได้อยู่ในหนึ่ง
<laughs> ได้ เพิ่นอายนะ <laughs> อ่ะลองโฮดภาคมึงดูโฮดภาคนี่เปลี่ยนบ่แต่ละมื้อนี่เฮ็ดหยังเป็นผู้สาวนี่
กดผัก
เห็นช่วงก่อนมาไปอันนั้นวะไปเบิ่งหมอวะ <laughs> บ่แม่นนะ
แม่นก็
<laughs> เพิ่นว่าใดหมอท้วงว่าใด
อะไรยังหู
<laughs> อ้าวเห็นเพิ่นว่า
พูดหรือเปล่า
เบิ่ง เบิ่งหมอว่าใดนี่สิได้ผัวไวบ่ผัวช้า
จังวะบ่มีคนเอา
<laughs> อยากได้สิได้ผัวทางใต้ทางเหนือนี่ฮะ
จังเลยบ่ได้ทวงได้
ยังบ่ อะไรดวง
เออบ่ได้ทวงได้
โอ้เดี๋ยวพี่น้องป้อสวนผักอยู่ข้างเฮือนเพิ่นหลายๆเลยเนาะ
บ่มีบ่มีตัว จักหัวอยู่ก็เลย
อ้าวหรือว่าเอาอันแป๊บนี้หดเลยแต่ละมื้อ โอ้มีหลายๆแนวเลยเนาะ มันน้อยมันยากตัวปลูกบ่นี่ ผู้เดียวบ่ตัวกับตัวก็ช่วยอยู่บ่กับแม่เนาะ
ก็อีแม่ สวยอยู่
เดี๋ยวพี่น้องมีหลายๆอย่างเลย โอ้ผักสลัดก็มี ผักสลัด นี่พี่น้อง ป้าผักสลัดเป็นตาแซ่บให้น้อยบ่ได้เอาปุ๋ยใส่บ่เอาใส่แต่ อันนั้นวะขี้เป็ดขี้ไก่วะ
เป็นไก่
คักก็เนาะเอาปลูกเองสิ ตอนนั้นผักบงพี่น้องนั่น อันนี้ผักหอม นี่ผักหอมเสริมก็มี แสดงว่าบ่ได้ใส่บัวเนาะ เอาอันนี้ซีดเลยเนาะ
สบายสบาย
แบบมันหลายเด้เฮาโป้มเฮาก็เฮาฮดให้มันก็อันนั้น
อยากออกไหม
เด้เนาะมาเบิ่งเพิ่นฮดผักโอ้ซีดเอาแบบนี้เลย อันนี้ผักหอมเสริมนะพี่น้องเนาะผักหอมลาบเนาะหอมลาบหอมเสริมอ้าวอันนี้เครือมาอย่างวะนี่
มาทั่ว
หมกถั่วโอ้คิดว่า คือลมหนาวแท้ส่วงแรงๆนี่พี่น้อง
โอ้ยหนาว
นี่เนาะมาเบิ่งเพิ่น ฮดผัก
เก็บมาหด
ฮดทุกมื้อเลยบ่นี่น้อยหรือว่าฮดเป็นบางมื้อ
บาง บ่อันนี้นะหดทุกมื้อแต่ว่า บางมื้อกับอีแม่หดบางมื้อกับย่า
<laughs> แต่ก็ไปเวีย
แม่
ได้พักอยู่บ่น้อย
พักวันอาทิตย์
อาทิตย์หนึงพักมื้อหนึ่งเนาะวันอาทิตย์เนาะ
แม่ แต่ว่าช่วงนี้ยังบ่ได้เฮ็ดเวียกปกติเพราะว่าเตนเขาเจ้ายังบ่ได้กลับมาเทื่อ
มาแต่น้อยหนึงเนาะ
เออน้ำอยู่
เดี๋ยวพี่น้องมาเพิ่นฮดพักเนาะ ฟ้าลมแห้งขนาดเนาะบ่สุกจนสั่น <laughs> เย็นแห้ง ลมแห้ง
มันเฮ็ดนี่
อันนี้มันผักอย่างไรน้อยอันนี้ผักกาดวะ
ผักกาด
เนาะผักกาดมันแนวนึงเนาะ แต่แซ่บเลยพี่น้อง อืม ผักหอมบัวเนาะพี่น้องผักหอมบัวนี่ก็ผักหอมป้อมเนาะแต่ว่ามันแก่แล้วพี่น้องตัวนี้มันปลูกใหม่ตัวนี้ หอมป้อม
หนาว
อืมเย็นเนาะ
ตัวสวยแล้วฮ้อนเนาะ แรงๆเลย
ตั้งแต่เรียนจบมานี่ได้กลับไปเวียดอยู่บ่น้อย
กลับไปเทื่อนึง
ไปเทิงว่ะ อืมแต่จบปีใดละน้อย
พากระจบปีกายวางเดือนที่แล้ว
ปีกายนี่เนาะ เออ สาวน้อยเนาะหรือว่าสาวนิภาพร เพิ่งอายุหากะ22วะ
โอ้
<laughs> 22ปี
<laughs>
ได้นะเพิ่นฮดผัก ช่วงแลงๆเนาะฮดแต่ตอนแลงบ่นะตอนน้อยตอนเช้าบ่ได้ฮดบ่
บ่
เออฮดแต่ช่วงแลงเนาะ เออ
โตมอ <laughs>
เออมากอันนี้หั่นล่ะ
เออ <laughs> หมากเจ้าอะ
ได้มากซะเนาะ
มาปุ้มอันนี้อะ
เออ อันนี้มักบุ่มอะคนละมากว่ะ
เออ คนละหมากเด้หมากเจ้าอะ
เออมักแป๊บบ่เนาะ
เออคือหมากแปบนะ
มักแป๊บบ่ เออมักแป๊บ อันนี้ก็แม่นบ่แม่น
มาปุ้มอันนะ
อันนี้มักปุ่มเนาะ
เออ
อันนี้มักปุ่มอันนี้มักแป๊บโอ้มีหลายมาก
ได้หมากเจ้าได้ <laughs>
เออเออแม่นๆเอออันตัว เข้าไปเฮ็ดซุปกินหั้นเนาะ
อืม
เออเออ
อันนี้ก็ชุบก็หมากอันนี้ก็
เออมักปุ่มนี่ก็ซุปคือเดียว
อืม ดอยแหละบ่มีหมากเนี่ย กินหมด
<laughs> ยังแต่มากอันอยากแห้วเนาะ
ได้มาหานี่ก็ยังมีหมากเดียวนึง <laughs> ได้เหนียวสะแกนสะ
เออเออ เออ
หมากน้อยๆ
อืมพอดีต้นยาไว้แนวเนาะ
อืม
เลยปลูก
อันต้อยน้ำลายสูง
พอดีมากอันนี้ซะ <laughs>
อันแม่เห็นแม่อีโมว่า พ่อมันก็ปลูกก็จะอยู่สวนนะ
จากปลูกอยู่บ่สงสัย
น้าสูงห้องเอโตมอ
มากต่อบ่
โตมอ
<laughs> เออ อันนี้
รู้สึกว่าก็โคตร
เขาก็รดเนาะถ้ามันแห้งก็รดเนาะ
แม่
อันนี้ผักอันแม่นหยังล่ะ
ปรับลงไปเลย
ผักบงเนาะเออผักบง นะ
อืม หนาว
อืม เออ ผักหอมลาบเนาะ ผักหอมลาบอันนี้เป็นผักบงเนาะแต่มันสิบงมันก็ขึ้นอยู่เนาะมันคือว่ามันจะแก่อยู่เนาะน้อยเนาะ
แม่เลย บ่งาม
บ่ได้ตัดกินบ่หรือว่ามันบ่งามวะหรือว่าเนี่ย
โอ้โห บ่งาม
มันคือจะเขียวๆเนาะมันบ่อ่อนแบบบ่มีคนกินบ่
แก่
นี่พี่น้อง โอ้ยเบิ่งบรรยากาศอ้อมเฮือนเพิ่น อ้อมเฮือนเพิ่น เป็นสวนเนาะแม่นเนาะ เป็นสวนที่ว่าเพิ่นปลูก ผักสไลด์ผักหอมนี่เนาะ ใกล้เฮือน ช่วงนี้เนาะอยู่หลักซาวกะ สีลมๆแน่ อันมันกะจะใกล้ชายแดนเลยอยู่ชายแดนมากะ30ปลายกิโลเนาะน้อยเนาะ ชายแดนลาวเวียดนามพี่น้องอยู่ทางชายแดนนี่น่าจะฝนตกปีหนาวบัดนี้
น่าจะตก
มันสูงเนี่ยพี่น้องเนื่องจากว่ามันอยู่ภูสูง
แม่
เด้ อึ๊บ เอาแล้วแล้ววันนี้
แม่น
<laughs> ทางนี้ได้ทางนี้ฮดแล้วเนาะ
แม่น
โอ้ผักหอมลาบนี่หลาย
แต่
หลายขนาดเลย
ปลูกขายหอมลาบ
ขายโลเท่าไหร่ใส่ โลนึง20,000บ่ขวดสิได้โลนึง
ถูก ผักถูกยามนี้นะ
<laughs> ยามแลงเนี่ยเนาะ
ช่วงก่อน ช่วงก่อนได้โลหนึ่ง40,000มัน ก่อนได้โลหนึ่ง 40,000
เด้พี่น้อง <laughs> ถามซื่อๆ <laughs> ถามซื่อๆ <laughs> ถามละ เดี๋ยวพี่น้อง เอ๊ะสาวน้อย ฝาก ผลงานอย่างบ่ มีซ่องบ่มีซ่อง YouTube บ่
บ่ได้มีช่อง YouTube เทื่อมีแต่ TikTok
TikTok ชื่อว่า
ชื่อหยังวะ เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> ชื่อนิพาพรนะบ่แม่นบ่
ชื่อ
นิพาพรบ่
แม่บ่เด้ เห็นบ่
อ๋อบ่เห็น ชื่อหยังพี่ๆน้อยเนาะ
NPP จำน้อย
เห็นพี่ๆจำน้อยนะเพียงนะโอเค
แล้ว น้อย Y สองโต
จะได้ก็ฝากติดตาม
ฝากไปติดตามหน่อยเด้อ
ช่องของน้องน้อยเนี่ยเนาะ ช่อง TikTok เนาะ
แม่น
NPP จำน้อย
น้อยและ N สองโตน้อยนะ
เออ
เห็นบ่ โอ้ย
เห็นอยู่มันไกลๆไกลอ่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปวิดีโอสั้นๆนี้BaoSook พร้อมด้วยน้องน้อยกะ ขอจบคลิปกันนะเพียงเนาะขอบใจทุกๆท่านที่เข้ามาครับชมจากไหนก็ฝากติดตามคลิปBaoSookอยู่ด้วยช่วงนี้BaoSookอยู่เฮือนพี่น้อง <laughs> บ่ทันได้ออกทัวร์ ไปก่อนเลยเนาะ
ออกทัวร์แล้วมาพาไปหน่อยเด้อ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาให้น้องน้อยไปลอดแถวใกล้ๆแถวลักซาวเนาะแถวนี้เนาะ
โอเค
บายไปก่อน
บ๊ายบาย
สบายดี